นี่วันนี้เราก็พามาดูน้องปลาทั้ง3ตัวที่แสนน่ารักของเรานะคะ นี่ มาดูเลยดูเลย นี่มีทั้งหมด3สีนะคะ สีส้ม สีแดง นี่ แล้วสีสุดท้าย สีชมพู นี่ดูหางหางหาง ดูสะบัดดูสะบัดหน่อย ดูสะบัด โอ้โห อยากให้เห็นสะบัดสะบัด ลองไปเปิดเลย อ๋อ อย่างน้องปลามากับพี่เป็ดแล้วก็พี่หานนะคะ นี่ ไปแล้วนะตัวแรกไปเลยสีชมพู นี่ ต่อไปสีแดงมาแล้ว ตามไปเลย นี่แล้วก็ตัวสุดท้ายสีส้มนั่นเองนะคะ ไหนเอาลงไหนดี เอาลงตรงไหนดี ลงตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ นี่ ดูน้องแต่ละตัวว่ายกัน สีส้มว่ายช้าไปเปล่า โอ้โห เอาติดแล้วติดแล้วเราติดแล้วติด นั่นสีส้มช้าไปจริงๆด้วย อ้าว ให้เพื่อนแซงเหรอเนี่ย เอาสีส้มกลับมาแซงแล้วกลับมาแซงแล้ว รอไป ติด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  ติดเหมือนเดิม เอ้ย นี่ อ้าว สีชมพูมาแซงแล้ว โอ้โห ดูแต่ละตัว ไม่น้อยหน้ากันเลย ไม่น้อยหน้ากันเลย ห่างๆหน่อยจ้า นี่น้องๆน่ารักมากค่ะ ปลาทั้ง3สีของเรา ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้ มาแล้ว บ๊ายบาย